ขอกราบก้มบังคมบรมบาท มหาราชผู้ครองใจไทยทั้งผอง พระภูมิพลอดุลยเดชผู้เรืองรอง ทรงปกป้องไพร่ฟ้าพาสุขสบาย ครบวาระ แปดสิบสี่ พระชนมพรรษา สร้างพระพุทธเมตตาน้อมเกล้าถวาย เป็นพระราชกุศลแผ่ไพศาลเกียรติกำจาย ชนทั้งหลายแซ่สองก้องโลกา
สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา สร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เจ็ดรอบ ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถิตคู่กับอาคารปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และเป็นสมบัติของชาติและชาวโลกสืบไป
พระอาจารย์ทาส อธิปัญโย เจ้าอาวาสวัดเทพประทาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ได้รับการยกย่องและเคารพนับถือว่าเป็นพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และมีจิตมั่นคง มุ่งมั่นที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างขวางอย่างยิ่ง และเพื่อตอบแทนคุณสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ได้ดำริจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐม พระพุทธเมตตา ปางชนะมาร หรือปางมารวิชัยด้วยนิล และประดับผิวองค์พระด้วยพลอยรัตนะ ขนาดหน้าตัก ยี่สิบเก้า เมตร และสูง สี่สิบห้า เมตร เท่ากับอาคารสูง สิบห้า ชั้น ประดิษฐาน ณ วัดเทพประทาน อธิพร สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระ ได้ประกอบพิธีหล่อเสาเอกต้นแรก สำหรับการสร้างอาคารฐานพระสมเด็จองค์ปฐม เริ่มเทคอนกรีตผสมนิลที่องค์พระเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง และจัดสร้างองค์พระพร้อมตกแต่งประดับผิวองค์พระด้วยพลอยรัตนะทั้งองค์ และจัดสร้างองค์พระพร้อมตกแต่งประดับผิวองค์พระด้วยพลอยรัตนะทั้งองค์ และผ้าทิพย์แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้เวลาจัดสร้างทั้งสิ้น สิบสอง ปี พระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ สร้างจากต้นแบบของกรมศิลปากร มีพระพักตร์อิ่มเอม เป็นวงรี ประทับขัดสมาธิราบบนบัลลังก์ที่ตั้งอยู่กลางฐานดอกบัว ดูโดดเด่นเป็นสง่าบนอาคารสามชั้น เป็นการสร้างงานศิลปะที่เต็มไปด้วยความวิจิตรบรรจง และพิถีพิถันในทุกขั้นตอน การตกแต่งประดับผิวองค์พระด้วยพลอยรัตนะตั้งแต่ฐาน ใช้เวลาตกแต่งหลายขั้นตอน ดำเนินการได้เมื่อเทคอนกรีตสูงถึงไหล่ ขั้นแรก ฉาบด้วยพลอยขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้มีช่องว่างระหว่างเม็ดพลอย จากนั้นจะฉาบไปเรื่อยๆ ด้วยพลอยที่มีขนาดเล็กกว่าตามลำดับ จะฉาบไปจนกว่าจะมีช่องว่างระหว่างเม็ดพลอย ผิวองค์พระจะเต็มไปด้วยพลอยทั้งองค์ การฉาบพลอยที่องค์พระทั้งหมดจะสวยงามมาก เพราะเวลากลางวัน องค์พระจะมีสีดำประกายชมพู เมื่อเปิดไฟส่ององค์พระเวลากลางคืน องค์พระจะเป็นประกายชมพูอมแดง ดวงพระเนตร พระเนตรดำ ใช้สะเก็ดดาวหรืออุลกะมณี เป็นหินสีดำทึบคล้ายนิล เป็นหินหายาก นำเข้าจากประเทศเม็กซิโก ใช้เปลือกหอยมุกสำหรับทำพระเนตรขาว ทำให้ดวงพระเนตรทั้งสอง มีความงดงามสมจริง เม็ดพระศก ก้นหอย สี่ร้อยยี่สิบหก เม็ด ฉาบด้วยพลอย ภายในบรรจุหินเขี้ยวหนุมานหรือหินดาดฟ้า บรรจุเพื่อป้องกันฟ้าผ่า พระเกศเปลวเพลิง เป็นเครื่องแสดงถึงพุทธปัญญาที่แผ่ไปทั่วทุกสารทิศ ภายในบรรจุหินเขี้ยวหนุมานเพื่อป้องกันฟ้าผ่า ดวงพระหทัย สร้างด้วยหินไข่มุกราตรี หรือหินสุริยาจันทรา สีเขียวคล้ายหยก มีคุณสมบัติพิเศษ เก็บพลังงานแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน และส่องสว่างในตอนกลางคืน คล้ายกับพรายน้ำในนาฬิกา พระอุณาโลม เป็นหนึ่งในลักษณะมหาบุรุษ สามสิบสอง ประการ ซึ่งเป็นลักษณะของผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำจากพลอยทับทิมสีแดง จำนวน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ เม็ด น้ำหนักรวม สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กะรัต พระนขา ทำจากเปลือกหอยมุกขนาดใหญ่ การสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมนี้ใช้วัสดุที่มีคุณค่าทางจิตใจ เพื่อให้พระพุทธรูปมีความงดงามและศักดิ์สิทธิ์สมพระเกียรติ นับเป็นประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่ต้องจารึกไว้ ความสำเร็จของการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐม พระพุทธเมตตา ที่สร้างจากแรงศรัทธาอันเปี่ยมล้นจากมหาชนทั่วประเทศ รวมทั้งจากคนไทยในประเทศต่างๆ ถือเป็นองค์พระที่จะมีขนาดใหญ่ ประณีต งดงามที่สุดเป็นองค์แรกและองค์เดียวในโลก